ยังไม่เอาจริงอีกเหรอ น่าเบื่อ
นี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันเห็นมาจากอนาคตสักหน่อย
เจ้าดูมีความมั่นใจมาก เจ้า คิดว่าเจ้าคือกำเนิดของพลังนาฬิกาจริงๆเหรอ
ผมบอกเป็นเหมือนสิ่งที่ฉันพูด
ไทม์ไลน์01หัวหน้าฝุ่นเคยจีบเจ้าด้วยผสมผสานพลังของเขาและของข้า แต่พลังเขา ขโมยไปจากข้ามากเกินไป นอกจากตัวหัวหน้าจะตายแล้วมันยังฆ่าพวกเขาทั้งหมดทันที เจ้ารู้ไหมว่ามันหมายถึงอะไร เจ้าไม่ใช่แหล่งกำเนิดพลังนาฬิกา แต่เป็นเพียงชิ้นส่วนเล็กๆของข้า
นายกำลังพยายามที่จะตลกเหรอ
เมื่อหัวหน้าขโมยพลังของข้า ข้าใช้ไม่กี่วินาทีนั้น ข้าชะลอเวลา ทำให้กี่วินาทีนั้นผ่านไปราวกับนานปี ข้าสร้างภาพลวงตาของจักรวาลทั้งหมด ในหัวของข้า ตรวจสอบความเป็นไปได้ทั้งหมดในอนาคต เลือกชะตากรรมที่สมบูรณ์แบบของข้า นำตัวเองไปสู่ชัยชนะที่สมบูรณ์ มีหลายวิธีที่จะทำให้ข้าอับอาย พ่ายแพ้และตี อยู่ที่นี่ ข้าไม่ได้อยู่ยงคงกระพันแต่ข้ามั่นใจว่าข้าเป็นหนึ่งเดียวเมื่อข้าเห็นชะตากรรมที่แตกต่างกันทั้งหมดของข้า ในไทม์ไลน์ในอนาคตและเลือกสิ่งที่จะนำข้าไปสู่การปกครองที่สมบูรณ์แบบของข้าเจ้าสามารถลอง หยุดไม่เอาจริงและโจมตีข้าด้วยดาบที่ดีที่สุดของเจ้า ทำมันได้เจ้าทำได้
แกขอเองนะ คำสั่ง การพูดออกมาที่สุดโย่ โย่ เอาดาบที่ไปเกม และนรกด้วย
ภาพลวงตา นั่นคือภัยตายของเจ้างั้นหรือ
ตั้งรับไว้แล้ว
เลิกเล่นเหมือนเด็กได้แล้ว
ดาบฉัน ไม่ย้อนไม่ได้เลยเนี่ย เฮ้ยอย่าดูถูกเลย
นานนับพันปี พันปีที่ข้าได้เห็นความเป็นไปได้นับล้าน พันปีที่ข้ามองเห็นไทม์ไลน์ในอนาคตที่ข้าตายไป ข้าต้องการความเสี่ยงเพียงครั้งเดียวและในสุดด้วยดาบเล่มนี้ในมือข้า จะไปถึงอาณาจักรที่สมบูรณ์แบบของข้า
คำสั่งและน้องถ่วงย้อนกลับ
เจ้า จะทดลองและเจ้า จะล้มเหลว และที่น่าพึงพอใจที่สุดคือ การกระทำของเจ้าจะทำให้ข้าได้รับชัยชนะ อยากรู้ไหมว่าทำไม เจ้าต้องการที่จะทราบวิธีการ เจ้าจะต้องทนทุกข์ครั้งแล้ว ครั้งเล่า และอีกครั้ง ในช่วงเวลาที่เจ้ามองเห็นแสงสว่างแห่งความหวังในที่สุด เจ้าจะเผชิญกับความจริงที่จะทำลายล้างจิตวิญญาณ และเจ้าจะต้องเสียสละตัวเอง เจ้าจะเริ่มต้นใหม่ทุกอย่าง หลังจากนั้นในโลกใบที่ไม่มีเจ้าในจักรวาล ข้าจะเริ่มต้นการปกครองที่สมบูรณ์แบบของข้า พยายามทำการเปลี่ยนแปลงถ้าเจ้าทำได้ ข้าจะเพลิดเพลินไปกับความทุกข์ทรมานของเจ้า
เทพเจ้าแห่งการโค่นล้มปูนของฉันพร้อมจะไป
เอาดาบมานี่ แกจะกลับมานะสหาย
โรงภาพยนตร์ที่สมบูรณ์แบบ แต่นั่นไม่ดีเลย
Ethan?
อีธาน มิสเตอร์ 099 ได้ยินไหม
มีอะไรเหรอไอโซ่
การต่อสู้แห่งโชคชะตาเพื่อลิขิตได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
หมายความว่ายังไง
ฮะนั่นไม่ใช่แกเหรอ
ฟังนะฉันมีช่วงเวลาที่ยากลำบากที่นี่จริงดังนั้นหยุดเล่นเกมแล้วพูด
ซินิสเตอร์เป็นอิสระ พระเจ้าก็ไม่จำเป็นต้องทำลายนายของฉัน
ระหว่างทางพาคนอื่นๆไปด้วย
ด้วยความยินดี